สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการ Open House พามาเปิดบ้านกันที่สัมพันธ์แมนชั่น 2 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 107 แยก 23 ค่ะ ที่นี่นะคะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ว่าอยากจะพักแบบเครื่องปรับอากาศหรือชอบห้องพัดลมนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น เตียง ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำในตัวค่ะ พร้อมเคเบิลทีวีจากเจริญเคเบิลทีวีด้วยนะคะ และนอกจากนั้นยังมีลิฟต์ค่ะ เอาไว้ให้ใครเวลาขี้เกียจเดินขึ้นนะคะ อาจจะเมื่อย ก็สามารถขึ้นลิฟต์ได้เลยละค่ะ พร้อมกับ Wi-Fi ด้วยค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัย คีย์การ์ด รปภ. กล้องวงจรปิด เรียกได้ว่าครบเลยละค่ะ มั่นใจได้ค่ะท่านผู้ชม ถ้าถามถึงสถานที่จอดรถนะคะ ทางที่พักก็มีให้บริการค่ะ สามารถจอดได้ทั้งรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ค่ะ ด้านล่างนะคะก็มีบริการเครื่องซักผ้าและตู้น้ำหยอดเหรียญค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ ก็มีทั้งร้านกาแฟ ร้านเสริมสวย ร้านขายของชำ เอาง่ายๆค่ะ สวยด้วยไม่ต้องเดินไกล พักผ่อนง่าย เครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยล่ะค่ะ ใครสนใจสัมพันธ์แมนชั่น 2 นะคะ หรือกำลังหาที่พักในละแวกลาดพร้าวอยู่ บางกะปิด้วยค่ะ ใกล้ๆกันเลย ถ้าสนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ 02-187-0730-2 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ 084-707-3635 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Open House ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปเปิดบ้านกันที่ไหนต้องติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ